ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ปลดหนี้ปลดสินที่บ้านนะ คุณต้องเป็นผู้สร้างมากกว่าผู้ขอ เพราะว่ามันไม่มีใครเอาเงินมาให้เรา ไม่มีแน่นอน เว้นแต่แม่ แม่ขอเงินหน่อยเขาอาจจะให้ แต่มนุษย์ทั่วไปเนี่ย มันไม่เอาเงินให้คุณ เพราะมันสนใจแต่เรื่องตัวเอง เพราะฉะนั้น หลังจากนี้ จำไว้จนวันตาย เลิกขอ เลิกขอเงินซะ แล้วมาดูว่าธุรกิจของท่าน มันจะไปช่วยใครได้บ้าง และเงินจะวิ่งเข้ามา หาคุณอย่าง ไม่ลดละเลิก แต่ที่เพราะว่าคุณไม่มีเงินก็ต่อเมื่อ คุณไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้มนุษย์แม่งดีขึ้นเลย แล้วก็โทษไปเรื่อย อิจฉาริษยามนุษย์ด้วยกัน ไหว้แต่ผีสางเทวดา แล้วก็มาพร่ำบ่นว่าชีวิตมันเฮงซวย วิธีที่จะยก ระดับชีวิตเราดีขึ้น มีธุรกิจซะ และธุรกิจนั้น มันจะต้องช่วย ยกระดับชีวิตผู้คน แล้วคุณจะมีเงินอัตโนมัติ คุณจะสำเร็จ